เขินตัวบิด คู่รักช่องน้อยสี โชว์หวานแต่เช้า ช็อตนี้ทำคนโสดตายเรียบ อีกหนึ่งคู่รักที่พัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นสู่คู่จริง สำหรับคู่รักซุปตาร์ช่องน้อยสี พระเอกณเดชน์ คูกิมิยะ และนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยา ที่ตอนนี้เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันมานานมาก มีโมเมนต์หวานคลั่งรักกันตลอด จนหลายคนต่างเฝ้าลุ้น เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดคู่รัก เอ็น วาย ก็โชว์ซีนหวานแต่เช้า เมื่อหนุ่มณเดชน์ได้หย่อนภาพคู่สาวญาญ่ากับทริปพักผ่อนเที่ยวทะเล พร้อมแคปชั่นอีโมจิลิงสองตัว ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆ